สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน วันนี้คุณครูอารมณ์ช่วยเรือง จะมาสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูอารมณ์จะมาสอนในเนื้อหา ประวัติและความสำคัญของศาสนาอิสลามนะครับ ซึ่งเนื้อหาที่ใช้สอนวันนี้จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ศาสนาและความสำคัญ โดยมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้คือ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ประวัติความเป็นมาของศาสนาที่ตนเองนับถือและศาสนาอื่นครับ วันนี้ครูจะมานำเสนอประวัติและความสำคัญของศาสนาอิสลามด้วยวิดีโอนะครับ หวังว่านักเรียนคงพร้อมที่จะชมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับ
อิสลามนำชื่อเล่าบือไกล ทางภาคใต้ของไทยได้นับถือ ซาอุดิอาระเบียเลื่องลือ มีชื่อถือกำเนิดศาสดา ในการนครพรพระให้ ผู้ฝักใฝ่ในพระศาสนา นบีมูฮัมมัดฤทธา ประทานมาศาสดาข้าพระองค์ กราบเป็นทูตสวรรค์ของพระเจ้า ทรงนำเอาโองค์การพระประสงค์ อัลลอฮ์ประทานมาตามจำนง และได้คงเผยแพร่ให้แน่นอน ถ้ำฮิรอภูเขานูนาเชิดชู บนยอดภูในเดือนรอมฎอน พระอัลลอฮ์ประทานโองค์การก่อน นำคำสอนเผยแผ่แก่ประชา
ศาสนาอิสลาม ประวัติความเป็นมาของศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามเกิดในประเทศซาอุดิอาระเบีย ประมาณ 1,133 ปีหลังพุทธศักราช ศาสนาอิสลามถือว่ามีพระเจ้าสูงสุดเพียงองค์เดียว คือพระอัลเลาะห์ ในปัจจุบันมีผู้นับถือมากเป็นอันดับสองรองจากศาสนาคริสต์ ศาสดา นบีมุฮัมมัด คัมภีร์อัลกุรอาน และคัมภีร์อัลหะดิษ หลักคำสอนสำคัญของศาสนาอิสลาม หลักการพื้นฐานที่ชาวมุสลิมทุกคนต้องรู้มี3ส่วนคือ 1. หลักศรัทธา คือหลักคำสอนที่มุสลิมทุกคนจะต้องเชื่อว่าเป็นความจริงแท้และต้องยึดถืออย่างมั่นคง แม้จะไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยสัมผัสทั้ง5ก็ตาม 2. หลักปฏิบัติ ในส่วนที่เกี่ยวกับการปฏิบัตินั้น มุสลิมทุกคนจะต้องถือเป็นหน้าที่ และเป็นกิจวัตรอันจะขาดไม่ได้ ซึ่งการปฏิบัตินั้นแบ่งออกได้เป็น5ประการคือ 1. การปฏิญาณตน 2. การละหมาดหรือสวด 3. การถือศีลอด 4. การบริจาคศาสนทานสกาด 5. การประกอบพิธีฮัจญ์ 3. หลักคุณธรรม เป็นหลักเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมที่มุสลิมทุกคนจะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ในการดำเนินวิถีชีวิตของตนในสังคมปัจจุบัน 2. หลักการอันเป็นข้อบังคับสำหรับสังคม จุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาอิสลาม การได้ไปอยู่กับพระอัลเลาะห์ชั่วนิรันดร์วิธีปฏิบัติเพื่อให้บรรลุถึงจุดหมายนั้นคือศาสนิกจะต้องปฏิบัติตามคำสอนของนบีมุฮัมมัด โดยเฉพาะหลักปฏิบัติอิบาดะห์5ประการอย่างเคร่งครัด สัญลักษณ์รูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวและดาว
ศาสนาอิสลามถือกำเนิดณนครมักกะในดินแดนตะวันออกกลางหรือคาบสมุทรอาหรับ
ศาสนา
ตรงกับเดือนเมษายน คริสตศักราช 570 ในพุทธศักราช 1113 หรือเรียกปีนั้นว่าปีช้าง หลังจากที่ศาสดามูฮัมหมัดได้ถึงแก่ชีวิต ศาสนาอิสลามก็ได้เผยแผ่ไปยังดินแดนอื่นๆอย่างกว้างขวางทั่วโลก รวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศไทย โดยเริ่มจากแถบหมู่เกาะสุมาตรา ชวา และคาบสมุทรมาลายู ในประเทศไทย ศาสนาอิสลามได้แผ่ขยายเข้ามาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ในแถบหัวเมืองประเทศราช นับตั้งแต่เมืองนครศรีธรรมราช ลงไปจนสุดแหลมมาลายู ก่อนแพร่ขยายสู่ดินแดนในภาคพื้นทวีป ศาสนาอิสลามมีหลายนิกาย มุสลิมในประเทศไทย ส่วนใหญ่เป็นนิกายซุนนี นิกายชีอะห์ก็มีบ้าง เนื่องจากศาสนาอิสลามไม่มีนักบวชเพื่อทำหน้าที่เผยแผ่ศาสนา แต่ถือว่ามุสลิมทุกคนมีหน้าที่ในการสืบทอดศาสนาด้วยการปฏิบัติตนตามหลักการศาสนา ศึกษาและเรียนรู้หลักคำสอนของศาสนาให้รู้แจ้ง ปัจจุบันมีผู้นับถือศาสนาอิสลามมากเป็นอันดับ2รองจากศาสนาพุทธ มีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นผู้กำกับดูแลกิจการศาสนา โดยมีจุฬาราชมนตรีเป็นประธานกรรมการกลาง และเป็นผู้นำสูงสุด มีกรรมการอิสลามประจำจังหวัด กรรมการอิสลามประจำมัสยิด แต่ละมัสยิดจะมีอิหม่ามเป็นผู้นำมัสยิด มีคอเต็บเป็นผู้แสดงธรรม และบิลันเป็นผู้ประกาศเชิญชวนให้มุสลิมปฏิบัติศาสนกิจตามเวลา นำหลัก
เป็นไงล่ะครับนักเรียน คุณครูหวังว่านักเรียนคงมีความรู้เกี่ยวกับประวัติและความสำคัญของศาสนาอิสลามแล้วนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเรามีองค์ความรู้จากการเรียนวันนี้ ก็ขอให้นักเรียนได้ทำใบงานหรือทำการบ้านในวันนี้ด้วยนะครับ นี่คือใบงานหรือการบ้านในวันนี้นะครับ โดยให้นักเรียนได้คัดลอกข้อความในตารางนี้ลงในสมุดสังคมศึกษานะครับ แล้วก็ทำให้เสร็จเรียบร้อย แล้วเตรียมส่งครูในวันเปิดเรียนภาคปกตินะครับสำหรับวันนี้ครูคงมีกิจกรรมการสอนนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ